สกายวอล์กผาเงาสามแผ่นดิน สกายวอล์กที่ตั้งอยู่บนไหล่เขาด้านทิศเหนือของพระพุทธเจดีย์นิมิตรวัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีระยะห่างจากแม่น้ำโขงเพียง 400 เมตร สามารถชมทิวทัศน์ 360 องศาของวัดพระธาตุผาเงา ที่ตั้งอยู่บนดอยจันทร์ พื้นที่บ้านศพคำ ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และยังสามารถมองเห็นทิวทัศน์ริมน้ำโขง บ้านดอนสวรรค์ เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว พร้อมกับทิวทัศน์ของฝั่งประเทศเมียนมาได้อย่างชัดเจนอีกด้วย สกายวอล์กแห่งนี้ตั้งอยู่บนความสูงจากระดับน้ำทะเล 486 เมตร ฐานรากจากคอนกรีต โดยออกแบบสร้างเป็นสะพานกระจก สันฐานรูปแปดเหลี่ยม มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 12 เมตร สูงจากพื้นดิน 25 เมตร และมีทางเดินเชื่อมถึงกัน กว้าง 3.85 เมตร ยาว 9.8 เมตร มีทางเข้าและออกเชื่อมต่อกับถนนรอบพระธาตุ โดยเป็นพื้นกระจกและโลหะ ความยาวข้างละ 35 เมตร ความกว้าง 3 เมตร ประกอบเป็นพื้นที่สกายวอล์กรวมกันทั้งหมด 460 ตารางเมตร วัสดุพื้นเป็นกระจกนิรภัยลามิเนต 3 ชั้น ความหนารวม 48 มิลลิเมตร ส่วนวัสดุผนังกันตกเป็นกระจกนิรภัยลามิเนต 2 ชั้น ความหนา 20 มิลลิเมตร ดังนั้นมั่นใจได้ว่าเดินแล้วปลอดภัยแน่นอน สำหรับการเดินทางขึ้นไปชมความงามบนสกายวอล์กนั้น นักท่องเที่ยวจะต้องจอดรถไว้ตรงจุดจอดรถที่ทางวัดได้กำหนดไว้ และใช้บริการรถรับส่งนักท่องเที่ยวในการขึ้นลง ค่าบริการคนละ 30 บาท และซื้อบัตรเพื่อเดินสกายวอล์กอีกคนละ 40 บาท ซึ่งจะมีจุดจำหน่ายบัตรตรงทางเข้าสกายวอล์กอีกทั้งได้จัดศาลาพักคอยสำหรับผู้ที่รอเดินลงสกายวอล์กอีกจำนวน 100 ที่นั่ง ไว้รองรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยโดยระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 ตุลาคม 2565 เวลา 7:30 น.ถึง 18 น.ทางวัดได้เปิดทดลองระบบใช้งานจริง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ ต่างพากันมาชมความงามแบบ 360 องศาเป็นจำนวนมาก โดยมีนักท่องเที่ยวจากตำบลห้วยไคร้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายกล่าวว่า ตนได้ติดตามการสร้างสกายวอล์กแห่งนี้มาตั้งแต่เริ่มสร้าง ซึ่งเมื่อสร้างเสร็จก็ไม่พลาดที่จะต้องมาชมความงามก่อนที่จะเปิดจริง โดยส่วนตัวตื่นเต้นดีใจที่เชียงรายมีสกายวอล์กซึ่งถือเป็นการเปิดการท่องเที่ยวใหม่ และจะสร้างเม็ดเงินให้กับจังหวัดเป็นจำนวนมหาศาลแน่นอน
สวยงามและอลังการมาก อยากจะให้นักท่องเที่ยวบอกว่าตั้งบ้านเฮาหรือว่าตั้งกรุงเทพตั้งทั่วทุกจังหวัดนะเจ้า ได้มาแอวมาชมทัศนียภาพความงามของ วัดพระธาตุผาเงาแล้วก็จุดชมวิว คิดว่าคงจะชมได้ถึง 360 องศาเลยเจ้าพ่อรอบ และพ่อรอบเลยผ่านตึงฟังลาวฟังไทย
ครับ
ฟังพม่าเนาะสามแผ่นดินเลยเจ้า
ครับ
น่าดูน่าชมเจ้าสุดยอดเจ้าว่าเปิดการท่องเที่ยวใหม่ทั้ง นักท่องเที่ยวทั้งรายได้เจ้า เพราะคนใดก็อยากจะหันและก็อยากชมค่ะ
สำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนั้นได้กำหนดพิธีเปิดในวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคมนี้ โดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน